หอยโตน้อยแต่ว่าแซ่บนะสตรอเบอรี่ เปรี้ยวๆหวานๆออกไปทางเปรี้ยวนะ กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้วบัดทีนี้ค่ะ มะนาว น้ำดีมาก หอมมากมะนาวใหม่ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา คนให้เข้ากัน ราดน้ำยำลงไป สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแจ๋วค่ะในช่องหมูแจ๋ววันนี้หมูแจ๋วจะพาทุกคนมากินยำสตรอเบอรี่ ยำสตรอเบอรี่ใส่หมึกกระดองนี่สตรอเบอรี่อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มีหมึกกระดองค่ะ นี่หมึกกระดอง แล้วก็มีหอย แต่ว่าเป็นหอยที่แกะเสร็จแล้วนี่ อันนี้ก็เป็นหอยแมลงภู่ ผักกับก็มีแตงแล้วนี่ก็เป็นใบบัวบก ยำแบบเปรี้ยวๆหวานๆสตรอเบอรี่ โทษน้ำ ซิมน้ำยำก่อน เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ด แซ่บ นี่ อันนี้คือใบตั้งโอ๋ เอาไปนึ่งนำ ใส่แบบนึ่ง ใส่แบบลวกสุก แซ่บ หอม หมึกกระดอง ตัวบักไง บ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่า พอดีกิน ตัวกำลังน่ารักน่ารัก แซ่บ เขาบอกว่า ลวกแล้วก็เอาไปน็อกน้ำแข็งมันจะกรอบใช่ไหม แต่ว่าแจ๋วไม่ได้ลวกน้ำแข็ง นุ่ม อร่อย ใบบัวบก ผู้ชายกินด้วยไหม
กินไม่ได้
ผู้ชายกินไปเลย ร่วง สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นี่ เปรี้ยว ใส่กับยำก็เข้ากัน หอยแมงภู่ หอยแซ่บ
ใบบัวบกก็เป็นสรรพคุณ สมุนไพรพื้นบ้านแก้ช้ำใน
ซ้ำในอย่างเขาไปได้ซ้ำในอย่าง ตะไคร้ หอยอร่อยอ่ะ หมึก นุ่ม อร่อย หอยแซ่บ หอยแมงภู่ เขาแกะขายอยู่ตลาด ถุงละ50 บาท ถุงใหญ่ หมึกกระดอง ก็เป็นอย่าง ตกแรงมา ยากกินแต่ของแซ่บๆ หอยโตน้อยแต่ว่าแซ่บนะ แซ่บ สตรอเบอรี่ เปรี้ยวๆหวานๆ ออกไปทางเปรี้ยวขนาด แซ่บ หอยมันโตน้อยแต่ว่ามันแซ่บ กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้วแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่ กินเผ็ดไม่ได้ แต่ว่ามักรสชาติเผ็ด งงปะ นี่ก็งงตัวเองเหมือนกัน กินเผ็ดบ่ได้เด้ แต่ว่า บางทีอยากกินอย่างแซ่บๆมันก็ต้องเผ็ดอะเนาะ พอใส่เผ็ดแล้วเป็นอย่างเขานี่ค่ะ เผ็ดโพดกินบ่ได้ หอยแซ่บ เดี๋ยวสิซื้อมาต้มแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เคี่ยหากินหอยได้แบบนี้มันแซ่บ แซ่บไปดิ อยากลองกินปลาแซลมอน ปกติ ถ้าบ่ได้ทำคลิปก็จะบ่ค่อยได้กินอหย่างมากมาย สิกินอย่างเต ชีวิตก็อยู่ที่ หนึ่งข้าวผัดกะเพรา สองหมูปิ้ง ชีวิตสิวนเวียนอยู่กับเท่านี้ ก๋วยเตี๋ยว พอได้ทำคลิปนี่ก็คือแบบ ได้ลองกินนั่นกินนี่ ไปตลาดเห็นปลาแซลมอน ปลาแซลมอนที่กินก็คือจะอยู่บนหน้าซูชิ ซึ่งคือแบบ ยังว่าทันได้รู้สึกว่าอันแซลมอนรสชาติเป็นยังไงคือแบบ ได้แต่รสชาติเข้า อยากลองซื้อเป็นชิ้นใหญ่ๆมาลองกินเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บบ่ เดี๋ยวสิลองดูวิธีการว่าคนอื่นเขากินกันแบบไหน คนไม่เคยกินมันก็ไม่เคยกินจริงๆอะเนาะ เห็นอยู่ตลาดเนื้อสีส้มๆเห็นเขาทำคลิปอย่างนี้เนาะเห็นเขากินคือแบบ เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวสิลองเบิ่ง หมึกนี่นึ่งเอานะ นวดมานี่หนึบหนึบ กรอบกรอบแซ่บ หากินหอย หอยแซ่บอ่ะ ไม่เคยเอามายำเหมือนกันนะ มีแต่ว่าต้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม แซ่บ เบิดละ แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจหรือว่ากดดูคลิป ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หมูแจ๋วด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ